ตรงสุดครับ
ครับผม อันนี้จะเป็นเครื่องเข้าเล่มนะครับ สันกาวใช้กาวแผ่นนะครับ รุ่น T80 นะครับ รุ่นนี้นะครับ พอได้เครื่องมาแกะออกจากกล่องก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีแผ่นสำหรับประกอบให้นะครับ แผ่นพวกนี้นะครับก็จะมีลำดับของมันอยู่นะครับ เป็นตัวเลขนะครับ ก็ใส่เข้าไปตามลำดับเลยจากหลังมาหน้านะครับ
มันไม่มีสีเข้า
รูเขาจะทำมาค่อนข้างคับนิดนึงนะครับ ครับผมกดลงไปให้แน่นที่สุดเลยนะครับ ตัวนี้รูจะอยู่ด้านในนะครับ ตรงตัวสไลด์ กดปุ๊บประกอบเสร็จ มันจะพอดีกันเลยนะครับ วิธีใช้งานเปิดสวิตช์ด้านข้างนะครับ ไฟจะโชว์ขึ้นตรง power นะครับ แล้วก็จะมีระดับบอกนะครับว่า ขนาดงานประมาณเท่าไหร่ นะครับ อันนี้เป็นปกที่พับทำรอยพับเสร็จแล้วนะครับ วัดรอยพับตามความหนาของเนื้อหานะครับ ตัดกาวก็ตามความหนาของเนื้อหา ประกอบชิ้นงานเข้าด้วยกันนะครับ ประกอบชิ้นงานเข้าด้วยกันเสร็จแล้วนะครับ เอามาใส่ในเครื่อง ใส่ปุ๊บเครื่องจะหนีบนะครับ ก็จะมีการทำความร้อนนะครับ ตรงไฟ insert ขึ้นมาตรงนี้ก็คือว่ามีงานเข้าไปแล้วนะครับ เรา working นะครับ เราจะรอจนกว่าปุ่ม working จะเต็มนะครับ ไฟก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ขนาดงาน นะครับ พอไฟขึ้นมาจนจะสุดแล้วเนี่ย เราก็จะนะครับ เครื่องก็จะมีการ เขย่าชิ้นงาน พอเครื่องเขย่าชิ้นงานเสร็จนะครับ เครื่องจะปล่อยออกแล้วก็เราก็ไปใส่ตรงพัดลมด้านหลังได้เลย เป็นอันเสร็จสิ้นการใช้งานนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับรุ่น T80 นะครับผม